สุดยอด SUV เจ้าพ่อฉายาออฟโรดต้องคันนี้เลยครับ Toyota Land Cruiser Prado แห่งแดนประดิษฐ์เป็นรถยนต์ที่ได้รับความนิยมมาก
มาพร้อมเครื่องยนต์เบนซิน 2,700 ซีซี เกียร์อัตโนมัติ 6 สปีด 164 แรงม้า ขับเคลื่อน 4 ล้อ Full Time มาพร้อมกระจังหน้ารมดำ เพิ่มความดุดัน ล้อแม็ก 18 นิ้วรมดำ มาต่อกันที่ภายในกว้างขวางนั่งสบาย มาพร้อมหลังคาซันรูฟให้ความโปร่งในห้องโดยสาร มาพร้อมหน้าจอ Android วิทยุคลื่นยาว ลูกค้าสามารถดู Netflix YouTube ได้ตามที่ต้องการเลยนะครับ มาพร้อมปุ่มกดสตาร์ท กระจกมองข้างปรับไฟฟ้า กระจกข้างไฟฟ้าออโต้ทั้ง 4 บาน เรามาต่อกันที่ด้านหลังนะครับ ด้านหลังกว้างนั่งสบาย มีแอร์หลังด้วยนะครับผม ด้านท้ายนะครับ โลโก้รมดำเพิ่มความสปอร์ต ที่นั่งด้านหลังสามารถพับเก็บแบบไฟฟ้าเพื่อเพิ่มการเก็บสัมภาระ
ครับ ถ้าท่านใดสนใจให้ผมรีวิวรถรุ่นไหน ก็ใต้คอมเมนต์ได้เลยนะครับ ผมจะได้รีวิวให้ทุกท่านได้ดูรถนำเข้าหรูๆสวยๆแบบนี้อีกนะครับผม ขอบคุณนะครับ สวัสดีครับ